นะคะสร้างสรรค์เป็นการประกาศนะคะ
เตรียมเตรียมคนเดิน
เป็นสาวเดี๋ยวตัวนี้อ้าวเชิญจ้า
วันนี้จะมาขับร้องบทเพลง
พี่โชว์เลยครับผม
แอร์เคลื่อนที่ นี่คือรางวัลของอำเภอวังหินนะครับ ไม่มีให้ท่านเสียใจแน่นอน
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ของตำบลนะครับที่ท่านนายอำเภอ
มานานยังพี่สวัสดีครับ
แล้วก็เป็นงาน ของ
ผมนายสุเกียรติลาโพ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังหินครับ
เขียวสกุลไทย ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจากท่านอนุพงศ์สุขสม
เดินเร่มร้อนผ่านมาหลายบ้าน นำไปดอกกูตองามแท้ ข้าเกออีลีสงามแท้ ข้าเกออีลีดาละชายโอ้ เอ้ยจังว่าสีสะเกดใด คนลือดอกคนซา อ่อนโซนเด
พงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กระผมนายชัยวัฒน์ สวัสดิภูมินายอำเภอวังหิน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
เทศมนตรีนะครับ สมาชิกสภาท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่อำเภอวังหิน เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้หาแนวทางในการส่งเสริม การผลิตหอมแดงว่าราชการจังหวัดอ่านเนี่ยก็คือสาระสำคัญของการจัดงานหอมแดง จริงๆแล้วนะครับ ทุกท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับ งานทุกอำเภอเนี่ยที่ทางจังหวัด อยากจะเห็นทุกอำเภอทำคืออย่างน้อยหนึ่งอำเภอเนี่ยมีหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์เกิดขึ้นมาที่อำเภอ จังหวัดก็ขอให้ทางอำเภอโดยท่านนายอำเภอเนี่ยได้เขียนโครงการไปยังจังหวัดเพื่อให้คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณลงมา ที่วังหินเหมือนกันแต่ไม่ใช่ที่ว่าการอำเภอ เรามีการจัดงาน ที่ วัดนะครับงานที่อำเภอเริ่มต้นขึ้นแล้วเราก็จัดต่อไปเพื่อให้เป็นงานของพวกเรานะครับเราก็จะ มีสิ่งดีๆสืบต่อ
ลีลาวัฒนาเรียนเชิญค่ะบนเวที กำนันกำนัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
และข้างในจะมีของดีสีวังหินอยู่นะครับท่านนายอำเภอวัง
เป็นหอมกระเทียมนะคะเข้ากับงาน
ครับผม
คอนเซ็ปต์งานตรงเป๊ะเลยค่ะผอ.
ครับผม
เสถียรค่ะ
ครับผม
งดงามยิ่งนะคะ
และก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บนเวทีทุกท่านนะครับรอสักครู่นะครับ
ขอมอบให้กับท่าน
หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับที่
ระดับจังหวัดนะคะ
ผมครับผม
และมอบให้กับ นายแพทย์เสกสรรจวงจันทร์นายแพทย์เชี่ยวชาญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะวันนี้ชาวอำเภอวังหินของเรา รู้สึกเป็นเกียรตินะคะได้แก่ คุณสมรมณีรัตน์นะคะ
เข้า เยี่ยมชม องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญ
นะครับมีบันทึกเป็น เป็นแต่ละสมัยของแต่ละยุคนะครับ เป็นการแสดงเป็นการแสดงครับ
พัดลมสิบหกนิ้วนะครับสิบหกนิ้วเบอร์ห้าสิบสอง
ซุ้มของอปท ซุ้มของหน่วยงานราชการซุ้มของภาครัฐภาคเอกชนข้างในมีสินค้าโอท็อปมีสินค้ามากมายครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับไอ้ท่านกำนันครับถ้าไม่มีท่านแปดตำบลของเรามีความกล้าหาญมีความ